ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารพันสารภูมิ โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงความรักนะครับสำหรับคนที่มีแฟนเป็นคนที่มีมุกหรือว่าเป็นคนตลก เราจะใช้ชีวิตกับแฟนอย่างไร ที่จะให้มีชีวิตที่ยั่งยืนและก็ยาวนาน มีคำตอบสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่มีครอบครัวหรือมีคู่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าแฟนของเราเป็นคนที่มีมุกเยอะ เป็นคนตลกนะครับ มีวิธีคิดมีวิธีพลิกแพลง หรือทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกอมยิ้มได้ หรือรู้สึกว่ามีความสุข ผมว่าครอบครัวนั้นเป็นคนที่โชคดีนะครับ แต่บางครั้งการเล่นหรือการที่มีมุกเยอะๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนี้ในทุกๆเรื่องนะครับ เพราะว่าบางเหตุการณ์บางเรื่องบางราวเนี่ยการที่จะมีมุกในบางเหตุการณ์ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสม ฉะนั้นการดำเนินชีวิตยังไงกับคนที่มีมุกมี เรื่องของรอยยิ้มเนี่ยเราจะอยู่ยังไงอย่างยั่งยืน เพราะบางทีอาจจะแกล้งในเรื่องของซีเรียสกลายเป็นเรื่องโจ๊กหรือกลายเป็นเรื่องตลก แต่บางครั้งเรื่องที่มันไม่ได้มีมูล แต่ทำให้ดูเป็นจริงเป็นจังทำให้คนรอบข้างนี่อาจจะไม่รู้ว่า มีความคิดอย่างไร แฟนเราทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมการกระทำกับคำพูดมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นหลายๆคนมี แฟนหรือมีคู่แล้วมีลักษณะเป็นแบบนี้ หลายๆคนก็มาปรึกษาหารือกับผมว่าแล้วจะใช้ชีวิตยังไง เราก็แนะนำผมก็แนะนำไปเลยว่า ถ้าคุณมีแฟนมีคู่เป็นแบบนี้ก็ให้ตามน้ำไปนะครับ อันไหนเราโอเคเราก็ดึงบ้างปล่อยบ้าง อย่าทำให้คนที่เป็นคู่เป็นแฟนเราต้องมารู้สึกเครียดเวลาอยู่ใกล้ชิดกับเรา เวลาเขาอยู่คนอื่นเขาอาจจะมี อารมณ์ที่ดีหรือมีความสุข แต่เวลามาอยู่กับเราแล้วอารมณ์อาจจะเป็นทุกข์มันก็ไม่ใช่จะเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของเราสักเท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วก็มีคู่เป็นคนที่มี คำพูดแล้วก็มีรอยยิ้มให้เราอยู่ตลอดเวลาผมว่าคนในครอบครัวก็แฮปปี้มีความสุขนะครับแต่บางครั้งการกระทำบางอย่างอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่าเป็นมุกจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นมุกที่ไม่จริงฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรฉะนั้นการที่มีแฟนมีคู่เป็นแบบนี้ก็ต้องกระตุกบ้างเตือนบ้างนะครับแล้วเราจะอยู่กับคู่กับแฟนของเราได้ดีเลยทีเดียวผมถือว่าคนที่มีแฟนเป็นคนที่มี ความสนุกสนานอยู่ในตัวเองผมว่าอยู่แล้วไม่เครียดนะอยู่แล้วไม่กดดันอยู่แล้วมีความรู้สึกบันเทิงถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรนะครับแต่การที่จะอยู่กับคนที่มีมุกแบบนี้ทำให้เรารู้สึกมีรอยยิ้มได้นะครับแล้วก็ทำให้คนรอบข้างประทับใจในตัวของแฟนเราในตัวของคู่เราไม่มีใครที่จะรังเกียจแฟนเราหรือคู่ของเราอย่างแน่นอนฉะนั้นการดำเนินชีวิตยังไงก็อย่างที่ผมแนะนำว่าตามน้ำมีอะไรก็เอออห่อหมกไปอย่าไปมีข้อโต้แย้งหรืออย่าไปมี pressure เงื่อนไขอะไรมากมายคนเราต้องการคนเอาใจต้องการกำลังใจต้องการคนที่ say yes ต้องการคนที่เข้าข้างเราฉะนั้นในทุกๆเรื่องถ้าเราเข้าข้างอย่างมีเหตุมีผลผมมั่นใจว่าการดำเนินชีวิตของคนแต่ละคนคู่แต่ละคู่เนี่ยมันก็น่าจะยั่งยืนถาวรในยุคปัจจุบันผมมั่นใจว่ามีความเครียดเกิดขึ้นกับทุกครอบครัวอย่างแน่นอนฉะนั้นไม่อยากจะให้ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งมีความเครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องญาตินะครับเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มีความสุขกับคู่ของเรากับแฟนของเราผมว่ามันเป็นยาชั้นดีเลยทีเดียวที่อาจจะทำให้เรามีอายุยืนยาวนานหรืออยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุขมีรอยยิ้มเนี่ยผมมั่นใจว่านั่นคือยาขนานชั้นดีที่ไม่ได้มีในทุกๆครอบครัวนะครับผมว่าบางครอบครัวเท่านั้นที่จะมีโอกาสที่จะได้เจอได้แฟนเป็นแบบนี้แต่ถ้าคุณเจอแล้วก็ควรจะรักษาเอาไว้ผมมั่นใจว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณ กับคนที่คุณเคยเจอมาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่กับคุณได้อย่างยั่งยืนเลยก็ได้นะครับก็ขอฝากเอาไว้ในคลิปนี้แต่ถ้าท่านใดสนใจอยากจะตรวจดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของความรักสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมได้เลย ติดต่อโทรมือถือนะครับส่วนตัวหมายเลข 095-7050163 ID Line นะครับ horovip/789 การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองเลยนะครับว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกมาเรื่อยๆให้ท่านได้ติดตามนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้มีรอยยิ้มกันทุกๆคนเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ